แต่
ว่าอย่างรู้เลย
พี่น้องครับนิทานความเข้มข้นฮอดคำพ่อแห้งแล้วเด้ตอนนี้นะครับ
แต่ที่บ่ธรรมดามันก็มีอยู่พอกับนั้น
ก็เลยว่าก็กำลังพากัน
ตอนนี้น่ะ ปลัดข้าวนี่
เจ้า นะครับพากันซ้อม
มันนอนอยู่กับอีสีไว้อยู่บ้านคอยอยู่นี่
แต่ว่าตอนนี้ช่วงแรกนะครับมันเป็นมือแรกเนาะ
เจ้าความไหนมาบอกเดี๋ยวนี้บ่แม่น
ว้าย
มือแรกที่เขาได้ซ้อม
ความจริงหรอกฮะ
ความจริงแล้ว
นะครับ ก็มืออื่น
บักโก้
ก็สิเป็นมือที่สอง
บักขี้เหล่า
ตอนนี้ก็ยังพากันจับสมุดมาอยู่
มึง พอกำนันบ่แม่นความจริงเด้อพอกำนัน
อืม
ว้ายถ้าพ่อกำนันบ่เสือ
น้องแก้วรับเป็นบทเป็นบาทเด้ปีนี้พี่น้องครับ
ก็ไปเบิ่งให้เห็นกับตา คุณเพียงขวัญรีบไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิบ่ทันเวลาเด้ส่วนดวงใจหากว่าหนูก็บ่พอใจบ่พ่อกำนันเรื่องผัวเมียที่จัดการกันเองหรอกมาดวงใจจ้าดวงใจจ้า
พ่อจ๋าแม่จ๋าจริงบ่จริงมื้อนี้ล่ะเพียงขวัญสิไปให้เห็นกับตาบอกมาแล้วใจมันหอนปานไฟแล้วจ้ะพอ
บ่ต้องเขาเด้ออันนี้บ่ต้องเขาครับบ่ต้องเขาเต้ยเขา
เออลืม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 ว่าสิว่าเขา
บ่ต้องเขาตรงนี้บ่ต้องเขา
อันบ่ลืมไปว่า
พี่น้องแก้วก็บ่ต้องเขาไปออกไปอยู่อีก
ถ้าคุณบ่เสือเดี๋ยวผมสิมาบอกนะกับคุณเรียกว่าไปเบิ่งให้เห็นกับตา
ถอยหลัง เออไปเห็นกับตาไป
เห็นมาไม่รอนี่เออเบิ่งเห็นกับตาเลยถ้าบ่เสือผม
เอาจังสั้นก็ได้มันจังสิเห็นความจริง
เออ เอาเอาเปลี่ยนบทไหนจังบ่นะ
แมน แล้วใต้ก็เว้าขึ้นเลยแล้วใต้ก็เว้าขึ้นเลย
โอเค
อืม
ได้แบบเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไร
บ่ต้องไล่กันเขาอยู่นี่น้ำกัน
มันต้องเล่นเออ
ครับให้ให้เพราะว่าให้ให้หัวหน้าได้เตยเขาพร้อม
พ่อจ๋า อ่าหลังจากที่มาพูดหนูก็พูดใช่ไหมคะ
อ่ามาเลยนะอ่า หันมาเสื้อผมเนี่ยผมจะมาให้เบิ่งให้เห็นกับตาเลยพอกับนั้นคุณนายเพียงขวัญ
มาจังซี่นะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าจริงบ่จริงมือนี่ล่ะเพียงขวัญสิไปเห็นกับตาบอกมาแล้วใจมันหอนเพราะป่านไฟแล้วจ้ะพ่อ
เป็นจังสั้นล่ะลูกหลานให้อีหลาป้าไปเบิ่งนะลูกหลานเด้อเพียงขวัญเด้อ
ไป
อันนี้อาจจะบ่ล่ำเนาะอันนี้ตามจริงแต่ว่าก็ล่ำไปเลยแต่ว่าตามจริงอ่ะถ้าถ้าเราไปเล่นจริงช่วงท้ายเนี่ยอาจจะไม่ล่ำเพราะว่ามันเยอะเกินเราก็จะเต้ยเข้าเลยนะเขาฝ่าไปเบิ่งกันนะเขาฝ่าไปเบิ่งเขาไป
เออ เออ ครับครับ อืม เดี๋ยวแต่
กองเป็นเล่อย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนตอนซ้อมเขาก็ล่ำไปก่อน
ถ้ามาแต่ตอนซ้อมกันถือว่าซ้อมซ้อมไปในตู้ล่ำไปเลย
อ่ะล่ำแม่แก้วล่ำ <laughs>
ไม่ไม่เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันฮะหาตัวด้วยกันหา
ลูกเคยทำงามนาบ่คิดว่าสิเป็นไป สร้างนอกใจเพียงขวัญผู้ที่เป็นโอ้ยน้องเมียสอน
เออทำตัวมีประโยชน์แน่เติม
หอนในใจปันไปกี่คนดีดีบ่น่าอาสู้ไปน้ำหัวเด้อลูกหลาให้มันหูดอกเรื่องเล่า
ลูกนี่ต้องฟังฝ่าไปน้ำจอบเอาหลักฐ ฐาน ให้เห็นกับตาจังสิมี จังสิมีโอ้ยนคำเว้า
บ่ต้องโอโหโอใส่ดอก จังสิมีเนาะความเบา
ลูกนี่ต้องฟังฝ่าวไปน้ำจอบเอาหลักฐาน ให้เห็นกับตา จังสิมี นัวคำเว้า ขันผัวเอาเมียหน่อย มึงดังต้องเป็นเรื่อง เครื่องหัวใจบักโกเว้ามันแสนเอา อัง อุลา
ตั้งสติเด้อลูกหลา ให้ไว้ท่าเด้อเมียหลวง เฮ็ดให้ผัวนอตายใจ อย่าสู่โวยโอ้ยนอไว้ห้อง เมียใหญ่คือทองแท้ บ่มีปลอมยอมตะกัว เอาคารมมัดใจผัวให้มันอยู่นออิงติง อย่าใจหอน แน่นบูวามโอยเด้นอโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยนั่นละนา นั่นละนา
เต้ย นี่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 แม่นครับเอาเอาเขา